สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
น้องก้อยคูโบต้าแท็กเจ้า
พี่เอคูโบต้าแท็กเจ้า
พบกับเฮาสองคนแหมแล้ว วันนี้กะเนื่องด้วยเทศกาลสงกรานต์นะเจ้า ประเพณีเมืองแป้
ใช่แล้วเจ้า
ก็จะมีอย่างเจ้า
อาจจะมีรดน้ำดำหัวเล่นน้ำแล้วก็
บ่ได้เลย
มันต้องใช่เลยนะเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องปะแป้งกันเตย
อ๋อต้องมีปะแป้งรดน้ำดำหัว
ใช่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยก็
บ อ เดี๋ยวน้องมีเกมดีกว่าแบบ
จะได้ อ่ะ
เล่นซ่อนหา
ซ่อนหา
ถ้าใครชนะเนี่ย จะได้
จะได้อย่าง
กำแป้งเนี่ย ไป
ปะคนกล้า
นี่ต้องกล้าแน่นอนเลย เอาก็
เอออะลอง
พร้อมหรือยังเจ้า เดี๋ยวเราไปปะแป้งกัน นี่นะ
เป่ายิง <laughs> ไม่อยากจะออก
อันนี้เขา เอ้ย ไม่งับ ไม่งับ หรือว่ากรรไกร
ไม่เนี่ย
อันนี้เขาห้องอย่าง
กระดาษ
ดานี่ตัดกัน กล้านะเจ้า ไปเลย ไปซ่อนแอบเลย
เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคค่ะ
ก็เลยอย่านับแล้วเด้อ 1 ถึง 10 เนอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค
จ๊ะเอ๋ บ่มี หลังรถเกี่ยวบ่มี อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ บ่มีเลย อาจจะซ่อนอยู่ตี้รถแทรกเตอร์เจ้า เฮาต้องไปผ่อ จ๊ะเอ๋ ทำไมต้องมาแอบอยู่ L50 กันนี่
เพราะว่ารถแทรกเตอร์ของคูโบต้าทุกรุ่นมีอยู่ 5 ให้
ห้าให้ ห้าให้ มีห้าให้ ให้ตี้หนึ่งก็คือ ให้การดูแลที่มากกว่า ขยายการรับประกันถึง 2 ปี
ให้ตี้สองก็คือ ให้ก้าวหน้าทันข้อมูลของโลก เล่นอินเทอร์เน็ต ยาวนานถึง 12 เดือน
ให้ตี้สาม ดาวน์ 0 บาท ออกรถง่ายเจ้า
ให้ที่สี่ ให้การบำรุงรักษาตี้ล้ำลึกนะเจ้า แถมชุดเปลี่ยนถ่ายของเฮา 50 ชั่วโมงแรก
ให้ตี้ห้า ให้ของแถมมูลค่ามากกว่า 10,000 บาท
โจ้
โย ห้าให้ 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 ช่วงนี้ก็เทศกาลสงกรานต์ ขอหื้อทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพ ที่สำคัญอย่าลืม
สวมแมสนะเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้โควิดก่ำลังระบาดอีกแล้ว
รอบตี้สาม
ใช่แล้ว
โอ้โห หนักกว่าเดิมเจ้า ขอหื้อทุกท่านนะเจ้า อยู่ดีมีสุข เหมือนเจ้าคูโบต้าแท็กของเฮานี่ ห้าให้นะเจ้า อย่าลืมหมู่เฮานะเจ้า